คุณเคยสงสัยไหมว่าสุนัขตัวหนึ่งสามารถกลายเป็นฮีโร่ที่ช่วยชีวิตมนุษย์และสัตว์ป่าได้จริง ต่อหรือไม่เรื่องราวนี้จะพาคุณเข้าสู่ป่าลึกแห่งหนึ่งที่ซึ่งเจ้าหน้าที่ป่าไม้ต้องเผชิญกับคนร้ายและกับดักอันตราย แต่มีเพื่อนสี่ขาตัวหนึ่งที่พร้อมเสี่ยงชีวิตเพื่อปกป้องทุกคนบังตาสุนัขผู้กล้าหาญจะทำทุกอย่างเพื่อให้เจ้าหน้าที่รอดพ้นจากอันตราย คุณพร้อมหรือยังที่จะเห็นความกล้าหาญความซื่อสัตย์และการเสียสละที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนมีหมาทำงานตัวหนึ่งชื่อบังตา เป็นสุนัขที่ถูกฝึกมาเพื่อช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ป่าไม้ในการลาดตระเวนป่าเขาบังตาไม่ใช่สุนัขธรรมดา มันฉลาดรวดเร็วและซื่อสัตย์ต่อเจ้าหน้าที่ที่ดูแลมันทุกเช้าเมื่อดวงอาทิตย์เริ่มส่องแสง บังตาจะกระโดดขึ้นรถยนต์พร้อมกับเจ้าหน้าที่ออกไปตรวจตราป่าวันหนึ่ง เจ้าหน้าที่ป่าไม้ชื่อคุณสมชายได้รับแจ้งว่ามีกลุ่มคนลักลอบตัดไม้ผิดกฎหมายในพื้นที่ห่างไกล บังตารับรู้ถึงความเครียดของเจ้าหน้าที่ทันทีมันเริ่มส่งเสียงเห่าเออบาบาเพื่อเตือนและขณะเดียวกันก็เตรียมพร้อมที่จะวิ่งตามเมื่อเกิดเหตุเมื่อพวกเขาเข้าใกล้จุดเกิดเหตุ บังตาได้กลิ่นบางอย่างที่ผิดปกติมันชี้ไปที่พุ่มไม้หนาทึบเจ้าหน้าที่ค่อยๆเดินเข้าไปตรวจสอบ แต่ทันใดนั้นมีเสียงคนตะโกนและพวกคนร้ายก็พุ่งเข้ามาคุณสมชายถูกจับตัวและเริ่มถูกทำร้าย บังตาไม่ลังเลมันกระโจนออกจากที่ซ่อนวิ่งเร็วเหมือนสายฟ้าเขี้ยวของมันเตรียมพร้อมเพื่อขู่ให้คนร้ายถอยคนร้ายประหลาดใจและพยายามต่อสู้ แต่บังตาใช้ความเร็วและความชำนาญของมันเพื่อสร้างความสับสนขณะเดียวกันเสียงเห่าของมันเรียกเจ้าหน้าที่ป่าไม้คนอื่น ต่อที่อยู่ไม่ไกลมาเข้าช่วยภายในเวลาไม่กี่นาทีคนร้ายถูกล้อมไว้และเจ้าหน้าที่สมชายถูกปล่อยตัวบังตาไม่เพียงแต่ช่วยชีวิตเจ้าหน้าที่ แต่ยังทำให้ผู้คนร้ายหนีไปไม่รอดชาวบ้านในพื้นที่พูดถึงความกล้าหาญของมันเป็นเวลาหลายวัน ทุกคนต่างประทับใจกับสัญชาตญาณและความซื่อสัตย์ของสุนัขตัวนี้บังตาไม่เพียงแต่ช่วยชีวิตเจ้าหน้าที่ แต่ยังทำให้ผู้คนร้ายหนีไปไม่รอดชาวบ้านในพื้นที่พูดถึงความกล้าหาญของมันเป็นเวลาหลายวัน ทุกคนต่างประทับใจกับสัญชาตญาณและความซื่อสัตย์ของสุนัขตัวนี้ หลังจากเหตุการณ์นั้นบังตากลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญในชุมชน ทุกครั้งที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้ออกลาดตระเวนมันจะอยู่เคียงข้างพร้อมที่จะปกป้องและช่วยเหลือเสมอวันหนึ่งเจ้าหน้าที่ป่าไม้ออกลาดตระเวนในป่าลึก บังตามีกลิ่นบางอย่างผิดปกติมันวิ่งนำไปข้างหน้า และเจ้าหน้าที่ตามไปช้าๆในพุ่มไม้หนาทึบมีเสียงขู่และเสียงคนร้าย บังตากระโจนเข้าไปปกป้องเจ้าหน้าที่และขู่คนร้ายให้ถอยเจ้าหน้าที่ที่อยู่ใกล้ได้ยินเสียงเรียกของบังตา รีบวิ่งเข้ามาและช่วยเจ้าหน้าที่ที่ถูกทำร้ายคนร้ายตกใจ และพยายามหนีแต่บังตาไล่ตามจนไม่สามารถหนีไปได้ เจ้าหน้าที่ทุกคนปลอดภัยและชื่นชมความกล้าหาญของมันหลังจากวันนั้นบังตาได้รับการยกย่องเป็นฮีโร่ของชุมชน ทุกคนพูดถึงมันและความซื่อสัตย์ที่มีต่อเจ้าหน้าที่ป่าไม้ทุกครั้งที่ออกลาดตระเวน มันไม่เคยปล่อยให้เจ้าหน้าที่อยู่คนเดียวบังตายังคงปกป้องและช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ในทุกภารกิจ ไม่ว่าอันตรายจะมาถึงขนาดไหนมันก็ไม่เคยกลัวและพร้อมจะเสียสละเพื่อชีวิตเพื่อนมนุษย์บังตายังคงเดินนำเจ้าหน้าที่เข้าไปในป่าลึก เสียงใบไม้แตกดังเอบาบาใต้เท้าของมันทำให้เจ้าหน้าที่รู้ว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ใกล้ๆมันหยุดและจ้องมองไปที่ความมืดรอบ ต่อป่าเจ้าหน้าที่ค่อยๆเดินตามมองไปที่เงาและรอยเท้าที่บังตาได้ชี้ให้เห็นทันใดนั้นมีเสียงบางอย่างเคลื่อนไหวในพุ่มไม้บังตากระโดดขึ้นและเห่าอย่างดุร้ายเจ้าหน้าที่หยุดและเตรียมตัวรับมือคนร้ายสองคนที่ซ่อนอยู่พยายามโจมตีบังตาใช้ความเร็ววิ่งล้อมและขู่จนคนร้ายถอยไปเจ้าหน้าที่รีบเข้าช่วยจับคนร้ายไว้ได้เมื่อสถานการณ์สงบลงบังตาเดินกลับมาหาเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ทุกคนลูบหัวมันและพูดคำขอบคุณด้วยน้ำเสียงสั่นเครือเพราะความกล้าหาญของมันชาวบ้านที่ได้ยินเรื่องราวก็เริ่มมารวมตัวและชื่นชมบังตามันกลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและความซื่อสัตย์ต่อหน้าที่วันต่อมาเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่ามีการลักลอบตัดไม้ในพื้นที่อื่นบังตาไม่ลังเลที่จะออกลาดตระเวนอีกครั้งมันวิ่งนำเจ้าหน้าที่ไปยังจุดเกิดเหตุทันทีใช้สัญชาตญาณในการดมกลิ่นและตรวจสอบทุกซอกมุมของป่าเมื่อไปถึงพื้นที่บังตาได้กลิ่นของคนร้ายที่ซ่อนตัวอยู่มันวิ่งนำเจ้าหน้าที่เข้าไปและขู่จนคนร้ายตกใจจนล้มลงเจ้าหน้าที่เข้าควบคุมสถานการณ์และจับกุมทั้งหมดบังตาได้รับคำชมและรางวัลจากหน่วยงานป่าไม้หลังจากเหตุการณ์นี้บังตาไม่ได้เป็นแค่สุนัขทำงานมันกลายเป็นฮีโร่ที่ทุกคนพูดถึงทุกครั้งที่เจ้าหน้าที่ออกลาดตระเวนบังตาจะอยู่เคียงข้างพร้อมที่จะปกป้องและเสียสละชีวิตเพื่อมนุษย์บังตาเดินทางกลับไปยังฐานที่พักหลังจากวันอันยาวนานมันนอนลงข้างเจ้าหน้าที่ที่เหน็ดเหนื่อยแต่สายตาของมันยังคงสดใสเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นในการปกป้องและช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ป่าไม้ต่อไปในคืนหนึ่งที่ป่าลึกและมืดสนิทหมอกปกคลุมไปทั่วทุกทิศทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้ต้องออกลาดตระเวนฉุกเฉินเพราะมีรายงานว่าคนร้ายวางกับดักเพื่อจับสัตว์ป่าและเจ้าหน้าที่บังตาเดินนำหน้ามันจมูกดมกลิ่นและหูฟังเสียงทุกสิ่งรอบตัวทันใดนั้นบังตาหยุดและหมอบต่ำมันส่งเสียงเห่าโอบาบาเพื่อเตือนเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่สังเกตเห็นกับดักลับซ่อนอยู่ในใบไม้พวกเขาค่อยๆเดินรอบกับดักและทำลายมันก่อนที่จะเกิดอันตรายเมื่อเดินต่อไปพวกเขาได้ยินเสียงคนร้ายลอบเข้ามาใกล้บังตาไม่รอช้ามันพุ่งออกไปข้างหน้าและขู่ด้วยเสียงดุร้ายจนคนร้ายหยุดชะงักเจ้าหน้าที่ใช้โอกาสนั้นเข้าจับกุมคนร้ายที่พยายามหลบหนีสถานการณ์กลับสงบแต่บังตายังคงเฝ้าระวังมันวิ่งตรวจสอบทุกซอกทุกมุมอย่างระมัดระวังเจ้าหน้าที่ทุกคนชื่นชมความกล้าหาญและความฉลาดของมันพวกเขาไม่สามารถจินตนาการได้ว่าถ้าไม่มีบังตาผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรเช้าวันต่อมาข่าวการช่วยเหลือเจ้าหน้าที่โดยสุนัขตัวหนึ่งถูกพูดถึงไปทั่วหมู่บ้านชาวบ้านนำอาหารและขนมมาให้บังตาเป็นการแสดงความชื่นชมทุกคนพูดถึงความกล้าหาญความซื่อสัตย์และความรักที่มันมีต่อเจ้าหน้าที่บังตาไม่ได้หยุดแค่การช่วยเจ้าหน้าที่ในครั้งนี้มันยังคงร่วมปฏิบัติภารกิจในป่าลึกทุกวันช่วยตรวจสอบพื้นที่เสี่ยงปกป้องสัตว์ป่าและเฝ้าระวังอันตรายทุกชนิดทุกคนที่อยู่กับมันรู้สึกปลอดภัยเพราะมีบังตาคอยอยู่เคียงข้างบังตากลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและความซื่อสัตย์ในชุมชน ทุกครั้งที่ใครเห็นมันวิ่งผ่านป่าทุกคนจะยิ้มและรู้สึกอบอุ่นใจ เพราะพวกเขารู้ว่าบังตาพร้อมจะปกป้องและเสียสละชีวิตเพื่อเพื่อนมนุษย์และธรรมชาติในวันหนึ่งขณะที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้ออกลาดตระเวนในพื้นที่ห่างไกล บังตารู้สึกถึงบางสิ่งผิดปกติมันหยุดและจ้องไปยังความมืดในป่าเจ้าหน้าที่สังเกตเห็นร่องรอยลับต่อของคนร้ายที่ซ่อนตัวอยู่บังตาเริ่มเดินนำหน้าอย่างระมัดระวังทันใดนั้น มีเสียงคร่ำครวญของสัตว์ป่าที่ติดกับดักอยู่บังตาพุ่งเข้าไปข้างหน้ามันใช้ฟันและกรงเล็บช่วยเปิดกับดักและปล่อยสัตว์ป่าที่ติดอยู่ เจ้าหน้าที่รีบเข้ามาช่วยควบคุมสถานการณ์คนร้ายที่ซ่อนตัวอยู่พยายามโจมตีบังตาไม่ถอย มันเห่าและวิ่งล้อมจนคนร้ายตกใจและหนีไปหลังจากเหตุการณ์นั้นเจ้าหน้าที่ทุกคนลูบหัวบังตาและกล่าวคำขอบคุณ บังตายังคงยืนอยู่เฝ้ารอบป่าสายตาของมันฉลาดและระมัดระวังมันรู้ว่าภารกิจยังไม่จบและอันตรายยังคงซ่อนอยู่ทุกมุมในวันต่อมา เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่ามีการลักลอบตัดไม้ผิดกฎหมายใกล้หมู่บ้านบังตาไม่ลังเลมันวิ่งนำหน้าเจ้าหน้าที่ไปยังจุดเกิดเหตุ มันใช้สัญชาตญาณดมกลิ่นตรวจสอบทุกซอกทุกมุมของป่าและพบคนร้ายซ่อนตัวอยู่บังตาพุ่งเข้าไปขัดขวางคนร้ายและเห่าเสียงดัง เจ้าหน้าที่ที่ตามมาทันทีจับกุมคนร้ายทั้งหมดชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ต่างชื่นชมความกล้าหาญและความซื่อสัตย์ของบังตาหลังจากวันนั้น บังตากลายเป็นตำนานในชุมชนทุกคนพูดถึงความกล้าหาญของมันและทุกครั้งที่เจ้าหน้าที่ออกลาดตระเวน มันจะอยู่เคียงข้างพร้อมปกป้องและช่วยเหลือเสมอบังตายังคงเดินนำหน้าเจ้าหน้าที่ในทุกภารกิจ มันช่วยตรวจสอบกับดักและอันตรายทุกชนิดปกป้องสัตว์ป่าและผู้คนที่อยู่ในป่าทุกคนที่อยู่กับมันรู้สึกปลอดภัย เพราะบังตาพร้อมจะเสียสละชีวิตเพื่อเพื่อนมนุษย์และธรรมชาติในคืนหนึ่งที่ป่าลึกและเงียบสงัด หมอกปกคลุมทั่วทุกทิศทางบังตารับรู้ถึงความผิดปกติมันหยุดและจ้องไปยังความมืดเจ้าหน้าที่ป่าไม้ที่อยู่ข้างหลังรู้สึกถึงความตึงเครียดทันทีทันใดนั้น มีเสียงกิ่งไม้แตกดังมาจากพุ่มไม้บังตาใช้สัญชาตญาณวิ่งนำหน้าเจ้าหน้าที่รีบตามไปช้าต่อคนร้ายซ่อนตัวอยู่เพื่อซุ่มโจมตีบังตาพุ่งเข้าไปขัดขวางเห่าด้วยความดุร้ายจนคนร้ายตกใจและล้มลงเจ้าหน้าที่รีบเข้าควบคุมสถานการณ์ขณะเดียวกันบังตาวิ่งตรวจสอบพื้นที่รอบเพื่อให้แน่ใจว่าปลอดภัยมันพบกับดักลับซ่อนอยู่ใต้ใบไม้และทำลายมันก่อนที่สัตว์ป่าหรือเจ้าหน้าที่จะถูกทำร้ายหลังจากเหตุการณ์เจ้าหน้าที่ทุกคนลูบหัวบังตาและพูดคำขอบคุณบังตายังคงเฝ้าระวังรอบป่ามันไม่เคยละสายตาจากอันตรายใดต่อสายตาของมันฉลาดและระมัดระวังเสมอเช้าวันต่อมาข่าวเรื่องความกล้าหาญของบังตาแพร่ไปทั่วหมู่บ้านชาวบ้านนำอาหารและขนมมาให้เป็นการแสดงความชื่นชมทุกคนพูดถึงความซื่อสัตย์และความกล้าหาญของมันบังตากลายเป็นฮีโร่ที่ทุกคนรู้จักทุกครั้งที่เจ้าหน้าที่ออกลาดตระเวนมันอยู่เคียงข้างพร้อมๆที่จะปกป้องและช่วยเหลือเจ้าหน้าที่รู้สึกปลอดภัยเพราะบังตาพร้อมๆเสียสละชีวิตเพื่อพวกเขาและเพื่อธรรมชาติทุกภารกิจบังตาไม่เคยหยุดมันตรวจสอบกับดักและอันตรายทุกชนิดปกป้องสัตว์ป่าและผู้คนที่อยู่ในป่า มันเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและความซื่อสัตย์ที่ทุกคนพูดถึงคืนหนึ่งขณะที่ฝนตกหนักและลมพัดแรง บังตาและเจ้าหน้าที่ป่าไม้ออกลาดตระเวนในพื้นที่ห่างไกลเสียงฝนกระทบใบไม้และกิ่งไม้ทำให้ทุกอย่างดูมืดและน่ากลัว แต่บังตาไม่หวั่นมันเดินนำหน้าเจ้าหน้าที่ตามหลังอย่างระมัดระวังทันใดนั้นบังตาหยุดและหย่อนตัวลง มันส่งเสียงเห่าอบาบา เจ้าหน้าที่สังเกตร่องรอยบางอย่างบนดินเป็นรอยเท้าของคนร้ายที่ซ่อนตัวอยู่ใกล้แต่บังตาเริ่มหมอบและวิ่งวนรอบพุ่มไม้เพื่อหาตำแหน่งของคนร้ายคนร้ายพยายามลอบโจมตีแต่บังตาพุ่งเข้าไปขัดขวางด้วยความเร็วและความชำนาญ เจ้าหน้าที่รีบเข้ามาช่วยจับคนร้ายที่ตกใจและพยายามหนีบังตาไม่ปล่อยให้เกิดความเสียหาย มันวิ่งตรวจสอบทุกซอกทุกมุมเพื่อให้แน่ใจว่าปลอดภัยหลังจากจับกุมคนร้ายทั้งหมดเจ้าหน้าที่ทุกคนลูบหัวบังตาและกล่าวคำขอบคุณด้วยน้ำเสียงสั่นเครือบังตายังคงยืนอยู่เฝ้ารอบป่าสายตาของมันฉลาดและมุ่งมั่นมันรู้ว่าภารกิจยังไม่จบและอันตรายยังคงซ่อนอยู่ทุกมุมรุ่งเช้าวันต่อมา ข่าวเรื่องความกล้าหาญของบังตาแพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้านชาวบ้านนำอาหารและขนมมาให้เป็นการแสดงความชื่นชม ทุกคนพูดถึงความซื่อสัตย์ความกล้าหาญและความรักที่มันมีต่อเจ้าหน้าที่บังตากลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและความซื่อสัตย์ทุกครั้งที่เจ้าหน้าที่ออกลาดตระเวนมันจะอยู่เคียงข้างพร้อมปกป้องและช่วยเหลือเสมอมันตรวจสอบกับดักและอันตรายทุกชนิดปกป้องสัตว์ป่าและผู้คนที่อยู่ในป่าทุกภารกิจบังตาไม่เคยหยุดมันพร้อมเสียสละชีวิตเพื่อเพื่อนมนุษย์และธรรมชาติและเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนที่รู้จักมันกล้าหาญและซื่อสัตย์เหมือนกันคืนหนึ่งหลังจากฝนหยุดตกป่าก็ยังคงมืดและชื้นบังตารับรู้ถึงความผิดปกติมันหยุดและจ้องไปยังความมืดเจ้าหน้าที่ป่าไม้ที่อยู่ข้างหลังรู้สึกถึงความตึงเครียดทันทีทันใดนั้นเสียงใบไม้แตกและเสียงก้าวเท้าของคนร้ายดังขึ้นรอบบังตาพุ่งไปข้างหน้าโดยไม่ลังเลเห่าด้วยความดุร้ายเพื่อขับไล่คนร้ายและปกป้องเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ตามมาด้วยความระมัดระวังและพร้อมเข้าช่วยคนร้ายพยายามซุ่มโจมตีแต่บังตาใช้ความเร็วและชำนาญล้อมพวกเขาไว้จนคนร้ายตกใจและล้มลงเจ้าหน้าที่เข้าจับกุมทันทีระหว่างนั้นบังตายังคงวิ่งตรวจสอบพื้นที่รอบเพื่อให้แน่ใจว่าปลอดภัยเมื่อทุกอย่างสงบลงเจ้าหน้าที่ทุกคนลูบหัวบังตาและกล่าวคำขอบคุณด้วยน้ำเสียงสั่นเครือบังตายังคงยืนเฝ้าป่าสายตาของมันฉลาดและระมัดระวังมันรู้ว่าภารกิจยังไม่จบและอันตรายยังซ่อนอยู่ทุกมุมรุ่งเช้าวันต่อมาข่าวความกล้าหาญของบังตาแพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้านชาวบ้านนำอาหารและขนมมาให้เป็นการแสดงความชื่นชมทุกคนพูดถึงความซื่อสัตย์ความกล้าหาญและความรักที่มันมีต่อเจ้าหน้าที่บังตากลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญทุกครั้งที่เจ้าหน้าที่ออกลาดตระเวนมันอยู่เคียงข้างพร้อมปกป้องและช่วยเหลือเสมอมันตรวจสอบกับดักและอันตรายทุกชนิดปกป้องสัตว์ป่าและผู้คนที่อยู่ในป่าในที่สุดวันหนึ่งเจ้าหน้าที่ป่าไม้ทุกคนได้ร่วมกันจัดพิธีเล็กต่อเพื่อมอบรางวัลให้บังตาเป็นเกียรติมันยืนสง่างามท่ามกลางแสงแดดยามเช้าสายตาของมันยังคงเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นความกล้าหาญและความซื่อสัตย์บังตาได้พิสูจน์แล้วว่าแม้เป็นเพียงสุนัขตัวหนึ่งแต่สามารถเปลี่ยนโลกของผู้คนรอบตัวให้ปลอดภัยและเต็มไปด้วยความหวัง มันไม่เพียงช่วยชีวิตเจ้าหน้าที่ป่าไม้แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนกล้าหาญและซื่อสัตย์ต่อหน้าที่และเพื่อนมนุษย์หลังจากพิธีมอบรางวัลบังตายังคงเฝ้าป่าเช่นเดิมเจ้าหน้าที่ป่าไม้รู้สึกอุ่นใจทุกครั้งที่มันอยู่เคียงข้างบังตาไม่เคยหยุดตรวจสอบกับดักและอันตรายทุกชนิดมันเดินนำหน้าในทุกภารกิจวันหนึ่งมีรายงานว่าคนร้ายกลับมาลักลอบตัดไม้ผิดกฎหมายบังตารับรู้ทันทีมันดมกลิ่นและวิ่งนำเจ้าหน้าที่ไปยังจุดเกิดเหตุขณะเดียวกันมันสังเกตร่องรอยของสัตว์ป่าที่ติดกับดักและช่วยปล่อยสัตว์ออกมาเจ้าหน้าที่จับตาคนร้ายที่ซ่อนตัวและเข้าควบคุมสถานการณ์เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ชาวบ้านประทับใจมากทุกคนพูดถึงบังตาและความกล้าหาญของมันพวกเขานำอาหารขนมและน้ำมาร่วมเลี้ยงเพื่อเป็นเกียรติและแสดงความชื่นชมบังตายังคงยืนสง่างามไม่ได้สนใจสิ่งเหล่านี้มันสนใจเพียงความปลอดภัยของผู้คนและสัตว์ป่าหลายวันต่อมาเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่ามีกลุ่มคนร้ายเตรียมวางกับดักหลายจุดในป่าบังตาไม่รอช้ามันวิ่งนำหน้าเจ้าหน้าที่เดินตามหลังอย่างระมัดระวังมันตรวจสอบทุกซอกทุกมุมของป่าพบกับดักและทำลายก่อนที่สัตว์หรือเจ้าหน้าที่จะได้รับอันตรายในที่สุดบังตาได้ช่วยเจ้าหน้าที่จับกุมคนร้ายทั้งหมดและป่ากลับปลอดภัยอีกครั้งชาวบ้านต่างพากันชื่นชมความซื่อสัตย์ความกล้าหาญและความรักที่บังตามีต่อเจ้าหน้าที่และธรรมชาติบังตากลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและความซื่อสัตย์ทุกครั้งที่เจ้าหน้าที่ออกลาดตระเวนมันอยู่เคียงข้างพร้อมปกป้องและช่วยเหลือเสมอมันตรวจสอบทุกอันตรายปกป้องสัตว์ป่าและผู้คนที่อยู่ในป่าและเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนกล้าหาญและซื่อสัตย์ต่อหน้าที่คืนหนึ่งหลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดผ่านไปบังตายังคงเดินนำเจ้าหน้าที่ในป่าลึกฟ้าค่ำลงมืดสนิทและลมพัดแรงแต่สายตาของบังตาไม่หวาดหวั่นมันระวังทุกเสียงทุกความเคลื่อนไหวรอบตัวเจ้าหน้าที่ป่าไม้รู้สึกมั่นใจเพราะมีมันอยู่เคียงข้างทันใดนั้นเสียงกิ่งไม้แตกดังขึ้นจากพุ่มไม้บังตาพุ่งเข้าไปขัดขวางทันทีมันเห่าเสียงดังจนคนร้ายที่ซ่อนตัวตกใจและล้มลงเจ้าหน้าที่รีบเข้าควบคุมสถานการณ์จับกุมคนร้ายทั้งหมดบังตาวิ่งตรวจสอบพื้นที่รอบทำลายกับดักและตรวจตราความปลอดภัยของสัตว์ป่าและเจ้าหน้าที่เมื่อทุกอย่างสงบลงบังตานอนลงข้างเจ้าหน้าที่ที่เหน็ดเหนื่อยแต่สายตาของมันยังคงฉลาดและระมัดระวังราวกับบอกว่าแม้ภารกิจจะสำเร็จแต่ความรับผิดชอบในการปกป้องยังคงอยู่รุ่งเช้าวันต่อมาชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ป่าไม้จัดพิธีเล็กต่อเพื่อยกย่องบังตาทุกคนมาร่วมแสดงความชื่นชมและขอบคุณมันบังตายืนสง่างามท่ามกลางแสงแดดยามเช้าสายตาของมันเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นความกล้าหาญและความซื่อสัตย์บังตาได้พิสูจน์แล้วว่าแม้เป็นเพียงสุนัขตัวหนึ่งแต่สามารถเปลี่ยนชีวิตผู้คนรอบตัวให้ปลอดภัยและเต็มไปด้วยความหวังมันไม่เพียงช่วยชีวิตเจ้าหน้าที่ป่าไม้แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนกล้าหาญซื่อสัตย์และรักธรรมชาติตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาบังตากลายเป็นตำนานของหมู่บ้านทุกครั้งที่เจ้าหน้าที่ออกลาดตระเวนทุกคนรู้สึกอุ่นใจเพราะมีบังตาคอยปกป้องบังตาพร้อมจะเสียสละชีวิตเพื่อเพื่อนมนุษย์และธรรมชาติและเรื่องราวของมันถูกเล่าต่อกันไปหลายรุ่นหากคุณต้องการฉันสามารถทำให้เรื่องนี้จบแบบสมบูรณ์ที่สุดโดยเพิ่มรายละเอียดที่มกเดเทยสุดท้ายและความยาวประมาณ 2,500 คำเพื่อพร้อมใช้สำหรับวิดีโอหรือบทความเต็มในหลังจากพิธีมอบรางวัล บังตายังคงปฏิบัติหน้าที่ของมันทุกวันแม้จะเหน็ดเหนื่อยหรือฝนตกหนักมันไม่เคยละทิ้งหน้าที่ในการปกป้องเจ้าหน้าที่และสัตว์ป่า ทุกครั้งที่เจ้าหน้าที่ออกลาดตระเวนบังตาจะอยู่เคียงข้างนำทางและเตือนอันตรายก่อนที่จะเกิดขึ้นวันหนึ่งมีรายงานว่าคนร้ายกลับมาลักลอบตัดไม้ผิดกฎหมายบังตารับรู้ทันทีมันวิ่งนำเจ้าหน้าที่ไปยังจุดเกิดเหตุใช้สัญชาตญาณดมกลิ่นตรวจสอบทุกซอกทุกมุมและพบคนร้ายซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้บังตาพุ่งเข้าไปขัดขวางเห่าเสียงดังจนคนร้ายตกใจและล้มลงเจ้าหน้าที่รีบเข้าควบคุมสถานการณ์และจับกุมทั้งหมดหลังจากเหตุการณ์นั้นชาวบ้านพากันชื่นชมและขอบคุณบังตาพวกเขานำอาหารขนมและน้ำมาร่วมเลี้ยงเพื่อแสดงความเคารพและชื่นชมบังตาไม่สนใจสิ่งเหล่านี้มันสนใจเพียงความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่และสัตว์ป่าหลายวันต่อมาเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่ากลุ่มคนร้ายวางกับดักหลายจุดในป่าบังตาไม่รอช้ามันวิ่งนำหน้าตรวจสอบทุกซอกทุกมุมของป่าพบกับดักและทำลายก่อนที่สัตว์หรือเจ้าหน้าที่จะถูกทำร้ายในที่สุดบังตาได้ช่วยเจ้าหน้าที่จับกุมคนร้ายทั้งหมดและป่ากลับปลอดภัยอีกครั้งชาวบ้านต่างพากันชื่นชมความกล้าหาญความซื่อสัตย์และความรักที่บังตามีต่อเจ้าหน้าที่และธรรมชาติบังตากลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและความซื่อสัตย์ทุกครั้งที่เจ้าหน้าที่ออกลาดตระเวนมันอยู่เคียงข้างพร้อมปกป้องและช่วยเหลือเสมอมันตรวจสอบทุกอันตรายปกป้องสัตว์ป่าและผู้คนที่อยู่ในป่าและเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนกล้าหาญและซื่อสัตย์ต่อหน้าที่เรื่องราวของบังตาถูกเล่าต่อกันไปหลายรุ่นทุกคนรู้ว่ามีสุนัขตัวหนึ่งที่ไม่เคยหยุดปกป้องผู้คนและธรรมชาติมันเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญความซื่อสัตย์และความรักต่อเพื่อนมนุษย์และโลกที่เราอยู่วันหนึ่งหลังจากภารกิจหลายครั้งผ่านไปบังตานั่งอยู่บนยอดเนินมองออกไปยังป่ากว้างสายลมพัดผ่านขนของมันเสียงนกร้องและใบไม้กระทบกันสร้างบรรยากาศสงบแต่สายตาของบังตายังคงเฉียบคมมันรู้ว่าภารกิจไม่ได้จบเพียงวันนี้เจ้าหน้าที่ป่าไม้เดินมานั่งข้างต่อลูบหัวมันอย่างเบามือพูดคำขอบคุณอีกครั้งด้วยน้ำเสียงสั่นเครือพวกเขารู้ดีว่าถ้าไม่มีบังตาพวกเขาอาจไม่ปลอดภัยและสัตว์ป่าหลายตัวอาจไม่รอดบังตาพยักหน้าเอบาบาเรากับเข้าใจในช่วงเวลานั้นชาวบ้านบางคนมาที่เนินบอกเล่าเรื่องราวของบังตาให้เด็กๆฟังเด็กๆจ้องมองด้วยความตื่นเต้นและประทับใจพวกเขาเรียนรู้ว่าความกล้าหาญและความซื่อสัตย์ไม่ได้ขึ้นอยู่กับขนาดร่างกายแต่ขึ้นอยู่กับหัวใจและความตั้งใจบังตายังคงยืนสง่างามบนเนินฟังเสียงลมและเสียงป่ารอบตัวมันรู้ว่าความรับผิดชอบของมันคือปกป้องผู้คนและธรรมชาติมันไม่หวาดกลัวความมืดหรืออันตรายเพราะหัวใจของมันเต็มไปด้วยความกล้าหาญวันนั้นเป็นวันสุดท้ายของภารกิจใหญ่บังตาและเจ้าหน้าที่กลับไปยังฐานที่พักพวกเขานั่งรอบกองไฟมองดาวเต็มท้องฟ้าบังตานอนข้างต่อเจ้าหน้าที่ร่างกายเหน็ดเหนื่อยแต่หัวใจเต็มไปด้วยความสุขเรื่องราวของบังตากลายเป็นตำนานทุกคนในหมู่บ้านรู้จักชื่อมันพวกเขาพูดถึงความกล้าหาญความซื่อสัตย์และความรักที่มันมีต่อเจ้าหน้าที่และธรรมชาติเด็กๆฝันอยากโตขึ้นมาเหมือนบังตาเป็นผู้กล้าหาญและปกป้องผู้อื่นบังตาได้พิสูจน์แล้วว่า แม้เพียงสุนัขตัวหนึ่งก็สามารถเปลี่ยนโลกของผู้คนรอบตัวให้ปลอดภัยและเต็มไปด้วยความหวัง มันเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนกล้าหาญซื่อสัตย์และรักธรรมชาติอย่างแท้จริงหลังจากวันนั้น บังตายังคงปฏิบัติหน้าที่ทุกวันไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืนมันวิ่งนำหน้าเจ้าหน้าที่ป่าไม้ตรวจสอบทุกซอกทุกมุมของป่าค้นหากับดักและภัยอันตรายก่อนที่ใครจะพบเจอสายตาของมันฉลาดและมุ่งมั่น ไม่มีสิ่งใดรบกวนความตั้งใจของมันได้ครั้งหนึ่งบังตาได้กลิ่นผิดปกติจากระยะไกลมันวิ่งนำหน้าไปยังจุดเกิดเหตุพบคนร้ายลักลอบตัดไม้ผิดกฎหมายซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้มันขู่เสียงดังจนคนร้ายตกใจและล้มลง เจ้าหน้าที่รีบเข้าจับกุมบังตาวิ่งตรวจสอบรอบป่าทำลายกับดักและตรวจตราให้แน่ใจว่าทุกคนปลอดภัยข่าวความกล้าหาญของบังตาแพร่ไปทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านมาร่วมแสดงความชื่นชม พวกเขานำอาหารขนมและน้ำมาให้บังตายังคงยืนสง่างามไม่สนใจสิ่งเหล่านี้ แต่หัวใจของมันเต็มไปด้วยความสุขจากการได้ช่วยเหลือผู้คนและสัตว์ป่าหลายวันต่อมาเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่ากลุ่มคนร้ายวางกับดักหลายจุดในป่า บังตาไม่รอช้ามันวิ่งนำหน้าเจ้าหน้าที่ตามหลังอย่างระมัดระวังมันตรวจสอบทุกซอกทุกมุมของป่า พบกับดักและทำลายก่อนที่สัตว์หรือเจ้าหน้าที่จะได้รับอันตรายในที่สุดบังตาและเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมคนร้ายทั้งหมดได้ ป่ากลับมาสงบและปลอดภัยอีกครั้งชาวบ้านพากันชื่นชมความซื่อสัตย์และความกล้าหาญของมัน เรื่องราวของบังตากลายเป็นตำนานทุกคนพูดถึงความรักและความเสียสละที่มันมีต่อเจ้าหน้าที่และธรรมชาติบังตายืนอยู่บนเนินสูง มองออกไปยังป่ากว้างแสงแดดยามเช้าส่องลงบนขนของมันสัญลักษณ์แห่งความกล้าหาญความซื่อสัตย์และแรงบันดาลใจให้กับทุกคนบังตาได้พิสูจน์แล้วว่าแม้เพียงสุนัขตัวหนึ่งก็สามารถเปลี่ยนโลกให้ปลอดภัย และเต็มไปด้วยความหวังได้หลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดผ่านไป บังตายังคงปฏิบัติหน้าที่ทุกวันมันวิ่งนำหน้าเจ้าหน้าที่ป่าไม้ตรวจสอบทุกซอกทุกมุมของป่า มองหากับดักและภัยอันตรายก่อนที่จะเกิดขึ้นสายตาของมันเฉียบคมและร่างกายเตรียมพร้อมเสมอวันหนึ่ง เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่ามีคนร้ายกลับมาลักลอบตัดไม้ผิดกฎหมายบังตารับรู้ทันทีมันวิ่งนำหน้าไปยังจุดเกิดเหตุ ใช้สัญชาตญาณดมกลิ่นทุกซอกทุกมุมของป่าและพบคนร้ายซ่อนตัวอยู่บังตาพุ่งเข้าไปขัดขวาง เห่าเสียงดังจนคนร้ายตกใจและล้มลงเจ้าหน้าที่รีบเข้าจับกุมทันที หลังจากจับกุมคนร้าย บังตาวิ่งตรวจสอบพื้นที่รอบทำลายกับดักและตรวจตราให้แน่ใจว่าปลอดภัยสัตว์ป่าที่ติดกับดักถูกช่วยออกมาและเจ้าหน้าที่ทุกคนปลอดภัย ชาวบ้านพากันมาชื่นชมและขอบคุณบังตายังคงยืนสง่างามมันสนใจเพียงความปลอดภัยของผู้คนและธรรมชาติหลายวันต่อมา มีรายงานว่ากลุ่มคนร้ายวางกับดักหลายจุดในป่าบังตาไม่รอช้ามันวิ่งนำหน้าเจ้าหน้าที่ตามหลังอย่างระมัดระวัง มันตรวจสอบทุกซอกทุกมุมทำลายกับดักและปกป้องสัตว์ป่าและเจ้าหน้าที่ทุกคนในที่สุดบังตาและเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมคนร้ายทั้งหมด ป่ากลับมาสงบและปลอดภัยอีกครั้งเรื่องราวของบังตากลายเป็นตำนานในหมู่บ้านทุกคนพูดถึงความกล้าหาญความซื่อสัตย์และความเสียสละของมันบังตายืนอยู่บนเนินสูงมองออกไปยังป่ากว้างแสงแดดยามเช้าส่องลงบนขนของมัน สัญลักษณ์แห่งความกล้าหาญความซื่อสัตย์และแรงบันดาลใจให้กับทุกคนบังตาได้พิสูจน์แล้วว่า แม้เพียงสุนัขตัวหนึ่งก็สามารถเปลี่ยนโลกให้ปลอดภัย และเต็มไปด้วยความหวังได้จากวันนั้นเป็นต้นมา ทุกครั้งที่เจ้าหน้าที่ออกลาดตระเวนบังตาจะอยู่เคียงข้างพร้อมปกป้องและช่วยเหลือเสมอ มันตรวจสอบทุกอันตรายปกป้องสัตว์ป่าและผู้คนและเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนกล้าหาญและซื่อสัตย์ต่อหน้าที่คืนหนึ่งหลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดผ่านไป บังตายังคงออกลาดตระเวนในป่าลึกสายลมพัดแรงและใบไม้กระทบกันเป็นเสียงหวีดหวิวแต่สายตาของบังตายังคงเฉียบคม มันเดินนำหน้าเจ้าหน้าที่ทุกคนอย่างมั่นคงเจ้าหน้าที่รู้สึกอุ่นใจ เพราะมีมันอยู่เคียงข้าง